สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันที่ 10นะครับ10 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 นะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงิน ซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้เนี่ยคือหัวข้อที่ว่าประเทศไทยร้อนๆจ้า คือถ้าพูดเป็นภาษาแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยมันก็ต้องมีสำเนียงประมาณว่าประเทศไทยร้อนๆจ้าอะไรประมาณนี้นะครับหัวข้อที่ตั้งเอาไว้ คุณเปลวเริ่มต้นอย่างนี้ครับบอกว่าผมจะไม่ใช้คำว่าการจัดให้ประชาชนปาตานีออกเสียงลงประชามติเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการแยกดินแดน3จังหวัดภาคใต้เนี่ยเป็นเอกราชซึ่งจัดขึ้นที่มอตานีหรือมอปัตตานีเมื่อวันที่7มิถุนายน ผมจะไม่ใช้คำว่าเป็นผลงานเบิกฤกษ์เบิกชัยของคณะรัฐบาลทั้ง8พรรคนะครับ คือจะไม่เหมารวม แต่ว่าจะขอพูด ตามตัวบุคคลที่ไปร่วมกิจกรรมนั้น คือนอกจากจะมีนักศึกษานอกจากจะมีวิทยากรหน้างานแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวขับเคลื่อนซึ่งประกอบไปด้วย คนจากพรรคก้าวไกลของนายพิธา ประกอบไปด้วยคนจากพรรคประชาชาติ ของอาจารย์วันนอร์ และก็คนจากพรรคเป็นธรรมของปิติพงศ์ ฉะนั้นเนี่ยการคุยกันในวันนี้เนี่ย เราจะคุยกันอยู่ในกรอบของ3พรรคนี้เท่านั้นนะครับ3พรรคนี้เท่านั้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวานครับ ช่องเนชั่นเนี่ยเขาเชิญกัณวีสืบแสงซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคเป็นธรรมเนี่ย แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวขับเคลื่อนแยกดินแดนไปขยายแนวคิดผ่านหน้าจอของเขานะครับ เขาก็พูดไปในแนวทางเดียวกับที่อาจารย์วันนอร์เนี่ยเคยแถลงร่วมกับพิธาเมื่อวันก่อนนั่นแหละครับ สรุปประเด็นได้ว่าอย่างนี้ ประชาธิปไตยเป็นของประชาชนเพื่อประชาชนโดยประชาชนดังนั้นประชาชนเท่านั้นที่มีเสรีภาพ ในการที่จะกำหนดอนาคตของตัวเขาเอง ในการที่จะแยกปัตตานีออกไปเป็นรัฐอิสระหรือจะไม่แยกก็ได้ ฟังดูแล้วเนี่ยเนื้อร้องทำนองเดียวกับธนาธรเปียบเลยนะครับธนาธรเนี่ยเคยพูดเอาไว้เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2565 ธนาธรบอกว่าอย่างนี้ การพูดถึงประเด็นเอกราชในปัตตานีเนี่ย มาดูอันตรายเหลือเกิน พื้นฐานคือต้องทำให้มันเป็นเรื่องพื้นฐานและปลอดภัยก่อน ท้ายที่สุดหากถึงวันที่เราเข้าใจกันประชาชนจะเป็นคนตัดสินเองว่าจะเอกราชหรือไม่ผมไม่ใช่คนตัดสินแต่เป็นประชาชนปัตตานีเอง แม่ฟังดูแล้วนี่งามงามนะครับ งามจริงๆแต่มันงามซามไปนิดนึงครับ เพราะไอ้คำว่าเสรีภาพเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ากูจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบนะครับไม่ใช่นะครับ และคำว่าประชาชนประชาธิปไตยจะมากจะใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็ต้องมากหรือว่าใหญ่อยู่ในกรอบกฎหมายของแผ่นดินนะครับ ถ้าจะเว้นก็เว้นแต่พวกประชาธิปไตยเดมากอกเท่านั้นแหละครับธนาธรกันวีเนี่ยรู้นะครับว่าคำว่าเดมากอกเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงประชาชนภายใต้วาทกรรมที่บิดเบือนของอสัตย์ชนนักปลุกปั่นปลุกระดมด้วยข้อมูลเท็จ ด้วยความจริงด้านเดียวให้ต่อต้านอำนาจการปกครอง หวังว่าจะแยกบ้านแยกเมืองถ้าไม่สำเร็จก็ยุยงให้ลุกฮือลงมาลงถนนกันแล้วก็ก่อจลาจลกัน ประชาชนที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ประชาชนในนิยามของประชาธิปไตย แต่เป็นประชาชนในนิยามของคำว่าพวกมากลากไปหรือธนาธรจากก้าวหน้าหรือพิธาจากก้าวหน้าหรือกัณวีจากเป็นธรรมเนี่ยจะเป็นหัวขบวนของเดมากอกหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะผมว่าไม่นะ พวกคุณก็เป็นคนไทยนี่รักชาติศาสตร์ พระมหากษัตริย์ ย่อมไม่ทำอะไรที่มันระยำจนพวกเดมากอกก็ทำหรอกใช่ไหมครับ ฟ้ายังมีขอบฟ้านะครับตาก็ยังมีขอบตาครับประชาธิปไตยก็ต้องมีกรอบมีกฎมีกติกาเหมือนกันประชาชนจะเล็กจะใหญ่ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้อง อยู่ในกรอบกฎหมาย แล้วก็กฎกติกาฉะนั้นจะอยู่เบื้องหน้า หรืออยู่เบื้องหลังก็ตามเนี่ยในเมื่อพวกคุณบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแท้ๆไม่ใช่ประชาธิปไตยเดโมแครต ก็ควรจะเห็นหัวกฎหมายด้วยนะครับ การไปหลอกประชาชนบอกว่ามีเสรีภาพตัดสินใจแยกแผ่นดินได้ไปถึงขั้นจัดให้ลงประชามติเนี่ยกบฏนั่น นึกเหรอครับว่า UN ว่า Amnesty สิทธิมนุษยชนเฮงซวยรวมทั้งสหรัฐกับยุโรปพ่อใครบ้างก็ไม่รู้เนี่ยเขาจะช่วยได้ นี่มันประเทศไทยนะโว้ยไม่ใช่คองโก้ไม่ใช่โซมาเลีย ไม่ใช่ซิมบับเวไม่ใช่ซูดานที่หวังอำนาจนอกชาติเนี่ยเข้ามาคุ้มหัวกระบาลเอาไว้ถ้าคิดเหิมเกริมถึงขั้นแยกแผ่นดินแล้วก็ นักศึกษาที่ทำตัวเป็นฮีโร่ไปอ่านแถลงการณ์นั่นน่ะ ถ้าไม่มีขบวนการทั้งในและนอกประเทศหนุนหลังถ้าไม่มีอาจารย์ของมอตานีรู้เห็นเป็นใจนักศึกษาจะไปไม่ได้ไกลขนาดนี้หรอกครับ อย่างน้อยที่สุด ถึงมีอสัตจารย์คอยเสี้ยมแต่โตจะเป็นนักศึกษาเนี่ยถึงไม่รู้อะไรเลยมันก็ต้องรู้สิครับว่าที่ทำนั่นน่ะถึงขั้นกบฏในราชอาณาจักรนะครับ เป็นคดีความตามกระบินเมืองนะครับ นักศึกษานั่นแหละซวย ถ้าเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ย ส่วนพวกจานจันไรพวกซุกกางเกงในเด็กนี่สบายครับแอบนั่งซดไวน์แกล้มแครกเกอร์คาเวียร์กันวางแผนหลอกใช้เด็กคนต่อไป ถ้าประชาชนใหญ่เหนือกฎหมายได้แล้วก็วันนี้ใช้เสรีภาพไปยึดโรงงานไทยซัมมิตกันเลยไหมครับตามนโยบายทลายทุนใหญ่ของรัฐบาล8พรรคไปเลยครับเอาไหมครับธนาธรว่าไงครับโอเคใช่ไหมครับไปยึดเลยเอาอย่างนั้นไหม มันก็ไม่ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะครับมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ถึงธนาธรจะยอมแต่แม่สมพรเนี่ยคงไม่ยอมหรอกครับฉันใดก็ฉันนั้นแหละการไปปลุกระดมให้ชาวปัตตานีเขาลงประชามติแยกดินแดน3จังหวัดภาคใต้เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงว่าทำได้ไหมแต่ต้องบอกว่ามันผิดทั้งรัฐธรรมนูญมันผิดทั้งกฎหมายอาญาตั้งแต่การปลุกระดมแล้วนะครับ พรรคที่ชื่อว่าพรรคเป็นธรรมเนี่ย มีเสียงอยู่เสียงเดียวเท่านั้นแหละครับเพราะว่าเป็นแนวร่วมล่มชาติล่มแผ่นดินกับพรรคก้าวไกลเลยได้เป็น1ใน8พรรคของการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน นี่ยังไม่ทันไรเลยนะครับเหิมขนาดจะแยกดินแดนแต่หัววันกันเลย สนทนาหน้าจอกับเนชั่นนี่น้ำไหลไฟดับอะไรที่บอกว่ามันไม่ดีใน3จังหวัดภาคใต้เนี่ยสรุปแล้วไปลงใน9ปีรัฐบาลประยุทธ์ทั้งหมดนั่นแหละครับ เจรจาสันติภาพรัฐบาลประยุทธ์มีแต่ทหารหมดไปเป็นแสนล้านไร้ประโยชน์ต้องพลเรือนเท่านั้นแก้ปัญหาได้ ว่าแล้วก็ตั้งธนาธรเนี่ยเป็นหัวหน้าทีม มีพลโทภราดรพัฒนถาบุตรชุดเจรจายุคยิ่งลักษณ์มีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติแล้วก็อีก 2-3 คนในขบวนการเนี่ยจัดเป็นทีมเจรจาขึ้นมา เห็นหน้าเห็นชื่อแล้ว ผมขอบอกอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเจรจาหรอกครับ นัดวันกันเลยดีกว่านัดวันแล้วก็เซ็นยก3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยให้เป็นรัฐอิสระไปเลย นายกนวีพูดแต่ว่าทหารเนี่ยเลวพูดแต่ว่าทหารเนี่ยไม่ดี พูดแต่ว่าทหารเนี่ยคือตัวปัญหา พูดแต่ว่าทหารถ้าไม่ได้อยู่ใน3จังหวัดภาคใต้วันไหนเนี่ยสันติภาพภาคใต้จะเกิดวันนั้นทันทีมันมากไปนะครับกนวีครับ ผมไม่ได้ปฏิเสธหรอกครับว่ามีทหารที่ไม่ดีผมยอมรับได้ มันมีส่วนหนึ่งที่ปะปนอยู่กับปัญหาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในทางเดียวกันเนี่ยนายกนวีเองก็ต้องแฟร์กับความจริงด้วยนะครับว่าคนในพื้นที่ส่วนหนึ่งก็ปล่อยให้โจรแบ่งแยกดินแดนเนี่ยเข้ามาซุกซ่อนอยู่ในคราบของครอบครัวชาวบ้านก็ด้วย บอกว่าเปลืองงบประมาณเปล่าๆเป็นแสนล้านบาททหารกินหมดและทุกวันนี้เนี่ยกนวียอมรับไหมครับว่านโยบายรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยมุ่งพัฒนาอาชีพชีวิตสังคมพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกรูปแบบ พัฒนาเป็นหลัก ป้องกันเนี่ยเป็นรองปราบเป็นมาตรการสุดท้ายดูแลเอาใจใส่พี่น้องไทยมุสลิมมากกว่าพี่น้องไทยพุทธซะด้วยซ้ำไป จนไทยพุทธเนี่ยบางคนก็น้อยใจนะครับว่าเป็นพลเมืองชั้น2ไปแล้ว แต่คุณก็เอาแต่พูดว่าถูกกดขี่ถูกลิดรอนสิทธิเสรีภาพไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกปราบปรามถูกรังแกมีแต่ทหารชาวบ้านนักเรียนพระสงฆ์นั่นแหละครับที่ถูกโจรมันดักยิงนะครับ ถูกโจรมันดักฆ่าถูกโจรมันขุดถนนฝังระเบิดตายทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมหมดถ้ากันวีไม่พูดด้านโจรใต้ ทำกับประชาชนบ้างล่ะครับทำไมล่ะครับ เหรียญคุณเนี่ยมันมีด้านเดียวหรือยังไงนี่พูดกันแฟรงๆนะไม่มีเจตนาทวงบุญทวงคุณอะไรทั้งสิ้น10 กว่าปีมานี้เนี่ยผมเรียรายคนอ่านไทยโพสต์ไปช่วยครอบครัวคนเจ็บคนตายไทยมุสลิมบ้างพระสงฆ์บ้าง ที่ถูกโจรก่อการร้ายเนี่ยมันฆ่าเอา ไม่หนี10 ล้านแล้วนะครับแล้วพวกคุณล่ะครับ อย่างขบวนการก้าวไกลเนี่ยไอ้เรื่องไม่ดีมันจะต้องตั้งนโม รัฐบาล9 ปีสรุปอะไรที่มันเลวเกิดในยุคประยุทธ์ทั้งหมดเลย กันนวีทราบไหมครับ เมื่อเดือนเมษายน 2547 ที่ปัตตานีเนี่ย ยุคนั้นใครสั่งการ ให้กราดยิงโจรตายคามัสยิดกรือเซะ 20-30 ศพใครครับ รู้ใช่ไหมครับ ทักษิณใช่ไหมครับ ตุลาปี 2547 ที่ตากใบยุคนั้นใครครับที่สั่งการจับพี่น้องไทยมุสลิมเนี่ยมัดมือมัดเท้าแล้วก็โยนใส่รถบรรทุกทหารทับกันจนขาดใจตายไป 70-80 ศพนั่นแหละ ทักษิณใช่ไหมครับ แล้วไอ้คำว่าโจรกระจอกซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นสงครามก่อการร้ายปะทุรุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ใครเป็นคนพูด ทักษิณใช่ไหมครับ แล้วกนวีกับธนาธรเนี่ยลองตอบให้มันตรงความจริงสิครับว่าตัวการที่ทำให้ไฟใต้มันลุกโหมขึ้นมารัฐบาลยุคไหนครับ ไม่พูดกันสักคำหนึ่งไม่มีเลย อะไรก็ตั้งนโมนโม9 ปีรัฐบาลประยุทธ์9 ปีรัฐบาลประยุทธ์9 ปีรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยมีแต่แก้ปัญหาเก่าเท่านั้นเลยนะครับมีแต่ใช้หนี้โกงมีแต่ซ่อมสร้างพัฒนามีแต่สร้างสารสัมพันธ์ก็ดูสิครับ อย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยเราตัดสัมพันธไมตรีกันมานาน30 กว่าปี ทักษิณฟื้นความสัมพันธ์ได้ไหมครับ ยิ่งลักษณ์ฟื้นได้ไหมครับสมัครล่ะครับแล้วสมชายล่ะครับ นายก 4-5 คนของตระกูลเนี่ย มีหน้าไหนบ้างไหมที่สร้างสรรค์อะไรที่มาดีๆเอาไว้ให้เป็นมรดกของประเทศบ้าง นอกจากคำว่าโกง นอกจากคำว่าคุกสองคำนี้แล้วเนี่ยไม่มีเลย แล้วนี่ก็ไปขุดซากฟอสซิลนามว่าพลาดอนพัฒนถาบุตรยุคยิ่งลักษณ์เนี่ยมาเป็นทีมไปเจรจากับหัวหน้าโจรใต้เข้าไปอีก หอมกลิ่นความเจริญชิบหายเลย